ครั้งที่2 4 ml แล้ว
พอดีเลย 6 ml
อีก2ครั้งเร็วครับ
นะ ก็10 ml ต้อง อีกหนึ่งครั้งใช่ไหมคะแม่
ครับอีก1ครั้งจะครบ 10 ml โอเคทีนี้ก็กวนให้เข้ากันครับ
อ๋อทำไมน้องพาไม่ช่วยเลย
น้องพาวไม่ช่วยเลยน้องพาวให้กำลังใจไงเนาะ
ต้องให้ทำไมช่วยแค่นี้นะ ช่วยแค่ให้กำลังใจเฉยๆ นี่คือหัวหอม
หัวน้ำหอม
นี่คือหัวหอมอินจะใส่หัวหอมกลิ่นน้ำส้มลงไป
ใส่เท่าไหร่ครับ
จะใส่10
ใส่ตามชอบไหมครับ
ใส่ครับ ไม่ใช่ เอาไม่ถึง โอ้ยชิ
อืม
ใส่เลย
แต่ยังใส่อีกได้ไหม
ลองกวนก่อนครับลูก ลองกวนดูก่อนผู้ช่วยช่วยกวนไหมคะ
ทำไม
ผู้ช่วยนั่งมืออยู่
อินจะบีบใส่เลยค่ะก็เลยจะ
แม่ช่วย
น้องพาวควรสิลูก
ใส่เยอะๆเลย
โอเค
อินชอบ อีกหนึ่งครั้งนะแม่อินชอบ
พอแล้วครับลูกแม่ว่าหอมละ พอแล้วครับ ซ้ำ
ต่อไปก็ใส่สีนะคะให้สีสันสวยงามนะคะ ก็
ลองกวนดูก่อนครับ
ไม่ใช่
ได้นะชอบแล้ว
อุ้ยเป็นสีเฉย
เออ
อุ้ย
สวยไหมคะน้องพาว
สวยมากเลย เหมื
ไหนขึ้นสวยแล้ว
อนทะเลเลย เหมือน ขั้นตอนต่อไปใส่
ตัวก่อเจลป่ะครับ
ตัวกอดเจล
เรียกว่าไตรเอทานอลาไมด์
เรียกว่าไตเอทินอล ใส่น้อยๆนะถ้าใส่เยอะไม่งั้น มันจะขุ่น
ครับรีบกวนเลยครับลูกลองกวนดูสิเป็นเจลหรือยัง
ไม่ใช่
น้องพาวช่วยพี่อินกวนไหมคะ
บอกว่าค่ะสิทำไมไม่ขยับ
ขึ้นไหมขึ้นเป็นเจลไหมลูก
เริ่มแล้วมันเริ่มเกาะตัว
เบาลูกเบา
ว้าว ขอจับ เฮ้ย มันเหมือน
เหมือนเจลไงอ่ะกวนต่อลูกเร็วเนื้อยังไม่ขึ้นเนื้อเจลยังไม่ขึ้น เบาครับอ่ะให้น้องพาวช่วยไหมถ้าพี่อินเมื่อย พี่อินแบ่งน้องลูก วันนี้นักวิทย์ของเรามีผู้ช่วยเป็นน้องพาว โอเค เป็นไงคะเจลสวยไหมคะ
ให้ดูก่อนนะ
โอ
แม่เขาลงมาจับอย่างนี้สิ
้ยฝีมือมากๆเลยอ่ะนักวิทย์สองคนเนี้ย
เฮ้ย รองเท้าทำไมคนอย่างเงี้ยแม่เขาลองจับอุ้ยมันเหนียวหนืดแล้วอะ
แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะ
แม่เขาแม่ลองจับตรงนี้สิ
นำเจลลงไปบรรจุลงในขวดนะลูกเนาะ
รองเท้าลองจับตรงนี้สิตรงที่เป็นถกอะมัน
ตอนนี้นักวิทย์ของเราเริ่มไม่สนใจเจลแล้วนะคะเริ่มเล่นแล้วค่ะ